หมู่บ้าน OTOP นวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรสุรินทร์อีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยากจะแนะนำนะครับ คือบ้านโนนงิ้วหมู่ที่ 4 ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านโนนงิ้วตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอจอมพระ อยู่ห่างจากอำเภอจอมพระระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ประมาณ 40 กิโลเมตรครับ มาถึงที่นี่ก็ได้รับการต้อนรับด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่อเป็นการรับขวัญนักท่องเที่ยวครับ แล้วเราก็มาทำการสักการะบูชาพ่อปู่ขุนศรีวิชัย และแม่ย่าสิริวิมลเพื่อเป็นสิริมงคลกันครับ การแสดงของที่นี่นะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียว มีการแสดงด้วยกันทั้งหมด 3 ชุดครับ ทั้งนางรำรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ ออกมาแสดงฝีไม้ลายมือกัน ฟ้อนรำกันอย่างสวยงามมากๆเลยครับ โดยเฉพาะชุดสุดท้ายนะครับ สนุกมากๆเลยทีเดียวครับ ทำให้ผมอดใจไม่ไหว ขอไปร่วมวงรำด้วยกันเลยครับ หลังจากชมการแสดงการต้อนรับของชาวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลุยกันต่อที่สวนเกษตรอินทรีย์ของที่นี่ครับ การทำเกษตรอินทรีย์ของที่นี่นะครับ ก็สามารถทำให้ทุกคนในครอบครัว ในหมู่บ้าน สามารถมีกินมีใช้ตลอดทั้งปีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลา การเลี้ยงหมู หรือว่าการเลี้ยงกบ และยังสามารถทำให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมจากการขายผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์อีกด้วยครับ แล้วมาดูกันต่อกับภูมิปัญญาชาวบ้าน ด้วยการนำยางรถยนต์มาแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ชนิดต่างๆ สวยงามมากๆครับ แล้วเราก็มาดูที่โรงเพาะเห็ดนางฟ้า สวยสดสะอาดน่ารับประทานมากเลยครับ
แล้วก็ดึงออกเลย ดึงออกทั้งจุกเลยอย่างนี้นะคะ
ปึ๊บ เย้ดึงออกหมด
จ้าอันนี้ออกหมดถ้าออกหมดอย่างนี้เราก็ไม่ต้องทำความสะอาด
อ๋อ คือมันไม่มีคราบขาวๆที่เป็นแบบ
จ้า
ตัวเห็ดอยู่
อาหารทานเล่นอาหารพื้นถิ่นที่นี่ก็อร่อยเช่นเดียวกันครับ สำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรของสุรินทร์ก็มาเที่ยวที่นี่กันได้นะครับ บ้านโนนงิ้ว ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ครับ